พี่อะไรดีคะ
แก้วละ10แก้วหนึ่งนะคะ 10แก้วละ10 บาท
ได้เลยค่ะโค้ก10 บาทหนึ่ง
นะใหญ่
ของพี่35 บาท เอ้ย ของพี่เพิ่มไข่มุกเพิ่มวิปครีมใช่ไหมคะ35 บาทถูกแล้ว นึกว่าคิดผิด ใช่ เด็กสอบวิปทั้งนั้นเลย เนี่ยเราสักครู่สวัสดีค่ะ ไม่เห็น 30 โค้ก10 บาทหนึ่งสั่งแล้ววิปครีมไง วิปแยกสามแก้วเลยบีบรัวเลย ของน้องของลูกครูไปส่งสองแก้วของป๊อปหนึ่งแก้ว
ทำไมทำไมร้อนร้อน
เรียบร้อยค่ะ อุตส่าห์เล็ง กลับบ้านลืมแน่ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่หยิบให้นะ นะคะ รวมแล้ว โค้กแช่เย็นนะโอ้ยโค้กแช่เย็นหนึ่ง เมื่อวานไหว้ วันนี้ทั้งแดดทั้งลมเลย ขอบคุณมากนะคะ เติมนมให้หน่อย เลือกก่อนจ้าโกโก้ไข่มุกวิปครีมมีนะคะ ตกใจก็บีบขวดนี้ ของน้อง17 บาทนะคะ ขนม5 บาททุกอย่างเลยค่ะ มีกล่องนั้น2 บาทนะคะ จริง20 บาทนะ